ครับสำหรับสีดอกแก้วเนี่ยนะครับออกมาเมื่อเมื่อคืนก่อนท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับท้องที่ก็รายงานมาที่ที่ผมในฐานะนายอำเภอเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มอบหมายให้ท่านกำนันสมบัติเจิมบุญทศซึ่งเป็นหัวหน้าชุดผลักดันช้าง ประสานหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนให้จัดชุดออกมาเพื่อจะผลักดันกลับไปที่ที่เดิมเพราะว่าสีดอกแก้วเนี่ยเดิมอยู่ในในสถานกักกันช้าง ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะครับแต่ว่าจากการควบคุมเนี่ยช้างฉลาดนะครับก็อาจจะออกมาทีนี้เมื่อช้างออกมาเนี่ยปัญหาตอนนี้ก็คือ สีดอกแก้วก็จะไป กินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนและสิ่งที่เรากังวลอีกประการหนึ่งก็คือปัญหาความปลอดภัยของชาวบ้าน แต่ว่าในระบบก็คือตอนนี้เราให้ทางหมู่บ้านเนี่ยนะครับได้จัดชุดปฏิบัติการขึ้นมาร่วมกับทาง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนแล้วก็ทหารพรานครับคอยติดตามคอยเฝ้าระวัง อย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือเราให้ผู้ใหญ่บ้านออกเสียงตามสาย เพื่อแจ้งเตือนประชาชนนะครับให้ให้เพิ่มความระมัดระวัง ให้ให้มากขึ้นนะครับเพื่อป้องกันอันตรายสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือ อันตรายที่จะเกิดกับประชาชนนี่แหละเราจะพยายามป้องกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ชุดปฏิบัติการตอนนี้ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะส่งเสียงให้ชาวบ้านรู้ว่าช้างอยู่พิกัดตรงไหนก็ เชื่อว่าจากมาตรการที่ทำอยู่นะครับเราน่าจะ น่าจะทำให้ ไม่ให้เกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนแต่ว่าส่วนของที่เป็นพืชผลทางการเกษตรเนี่ย เดี๋ยววันนี้อำเภอก็จะรายงานจังหวัดเพื่อประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับจากจากช้างป่านี่แหละแล้วก็จะให้ องค์การบริหารส่วนตำบล ทุ่งมหาเจริญได้ให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยครับท่านปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ย ก็ห่วงใยในเรื่องนี้แล้วก็ได้กำชับผมในฐานะนายอำเภอเนี่ยให้ ให้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะอยากอยากอยากจะเรียนก็คือว่า สีดอกแก้วเนี่ยให้ชาวบ้านซึ่งเป็นชุดผลักดันช้างผลักดันเองไม่ได้นะครับคงจะต้องให้ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยจัดชุดที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเนี่ย นะครับมามาผลักดันช้างให้กลับให้เร็วที่สุดครับถ้า ถ้าสีดอกแก้วกลับเข้าศูนย์กักกันได้เมื่อไหร่เนี่ยครับปัญหาเรื่องพืชผลทางการเกษตร ของชาวบ้านที่เสียหายก็ก็น่าจะก็จะน่าจะหมดไปครับก็ขออนุญาตนำเรียน